สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ปิ่นรุดเยี่ยมลูกชายอีกคนหลังนอนป่วยอยู่ห้องไอซียู เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังสวยเป๊ะอยู่เลยล่ะค่ะสำหรับสาวปิ่นเกตมณี ที่นับวันความสวยออร่าของเจ้าตัวก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวัน และนอกจากความสวยแล้วสาวปิ่นยังเป็นคนจิตใจดีมากๆ โดยก่อนหน้านี้นั้นได้เกิดสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งสาวปิ่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ ซึ่งยังคงทำงานช่วยเหลือสังคมผู้ที่เดือดร้อน และสาวปิ่นก็ยังทำมาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ไม่ได้ออกมาบอกสื่อเพียงเท่านั้น เรียกว่าสาวปิ่นเป็นผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริง ทั้งสวยและใจบุญแบบนี้แฟนคลับ ต่างก็เทใจให้กับความมีน้ำใจของสาวปิ่นเลยล่ะค่ะ และล่าสุดสาวปิ่นได้ออกมาเผยภาพขณะที่เข้าเยี่ยมลูกชายอีกหนึ่งคน ที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอซียู พร้อมทั้งเผยอีกว่ามาเยี่ยมลูกชายอีกหนึ่งคน ที่ครอบครัวเราดูแลกันอยู่ ตอนนี้ยังมีอาการชักทุกสามนาที แต่อยู่ในการดูแลอย่างดีของทีมคุณหมอที่น่ารัก อบอุ่นมากค่ะ สเต็ปต่อไปที่ต้องทำคือคุณหมอ ขอเจาะคอน้องบรูค ซึ่งคุณแม่ต้องยอมแล้วล่ะ แม่โบช่วงนี้ต้องหยุดทำขนมไม่มีรายได้เลย หากใครมีจิตศรัทธาและอยากจะช่วยค่าใช้จ่าย ติดต่อไปได้นะคะ ที่ แอท นง underscore บรูค เอฟ บี นั่นเองค่ะ